ไม่เป็นหรอฮะ
โอ้ยหนาวเนี่ย
หนาวเนี่ยหนูเป็นภาคเหนือคนอีสานเนี่ย
หนาวเนี่ย หนาวเด็ก
หนาวเนี่ย
ข่อยฮักเจ้าบอกเด้อ พูดพูดตามสิข่อยฮักเจ้าเด้อ
ราคาเจ้าเอ๋
โกง ข่อยฮักเจ้าเด้อ
อาร์เอ็มปาลม ปาลม
เร่งตายดีดี
ปลอม
เร่งตายดีดี
ฉันเขียนเธอที่ในสมุดในจะคิดถึงเธอที่สุดเลยตอนนี้เรามันหนาวอากาศ
ไปแล้วถามไม่ตอบบางที
ใครเธอ
บางทีไม่เห็นเหม็น
แลดูเอง
บางทีไม่เห็นเหม็นนะคะ
บ่มีละ
เป็นเรื่องที่ดีละ
ที่เขาได้พบกันดีเนาะ
ฮักอายมันคือสิ่งดี
เนาะในกอด
ใจคือสิบแน่พอจากเรื่องที่อาจจะขอน้องเธอขอไอเพียงติ เนาะไอแก้มไอ้นุ่มสิ เนาะแต่ใครร้องได้ก็ร้อง เนาะ
ที่เรามานี้แค่ขอให้อยากให้เจ้ามาเป็น
แค่ในฮักน้องใจหอมแค่ในหอมน้องใจกอดแค่ไม่กอดน้องคงจะบอกว่าฮักอายนั้นตลอดเวลา น้องคนนี้ยังบอกมีภัยอยากให้อายมาเคียงข้างกันอยู่ด้วยกันแล้วสุขสบายเวลาหัวใจเอามากอดกัน
ไม่
โอ้ ฟ้าลมดีเอ็ม อ๋อ
เดี๋ยว แล้วผมไม่รู้ เอ้ย
สิว่าไปใจสิว่าเปลี่ยนใจที่ก่อนนะไม่ได้
ก็เธอฉันน่ารัก และไม่รู้จะทำยังไง ฉันก็ได้แอบหลงรักเธอไง และสิ่งสุดท้ายที่อยากจะบอกไว้ ว่าเธอน่ารักจิ้มลิ้มอยากจะจิ้มจีเธอ
เดี๋ยว
ปีนึงอายคนนี้แล้วก็